เมื่อคืนนี้เที่ยงคืนครึ่งที่ชลบุรีมีหนุ่มเมาหนักเลยค่ะแล้วก็ไปหลับอยู่กลางรางรถไฟ
เอา
สุดท้ายรถไฟมา เนี่ยค่ะชนเขาอย่างจังร่างขาดกระเด็นเสียชีวิตนะคะ
อุ้ย
คือสภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงเนี่ยศีรษะขาดสมองกระจาย แขนขาหักร่างกายคือฉีกแหลกอะค่ะเหตุเกิดตรงรางรถไฟชากยายจีนหมู่หกนะคะรถไฟที่ชนเนี่ยเป็นขบวนรถไฟบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์คนขับรถไฟเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเองกำลังมุ่งหน้าไปท่าเรือแหลมฉบังพอมาถึงจุดเกิดเหตุแสงไฟจากหน้ารถไฟเนี่ยมันส่องไปเห็นแล้วค่ะว่านอนอยู่กลางขวางรางเลยพยายามรีบเบรกแล้วแต่ยังไงมันก็ไม่ทัน เพื่อนของผู้ตายเป็นเพื่อนที่ทำงานด้วยกันบอกผู้ตายเนี่ยก่อสร้างและพฤติกรรมคือชอบดื่มเหล้าวันที่เกิดเหตุยังเจอกันอยู่เลยก็ดื่มเหล้าอยู่เหมือนกันตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะดื่มเหล้าจนเมาหนักอะค่ะแล้วก็กลับบ้านปรากฏมาเมาหลับอยู่กลางทางรถไฟซะก่อนค่ะ
อืมครับ